พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือเอ็กโซโดบทที่8 วงเล็บ 5 ข้อขัดแย้งครั้งที่ 4 ภัยพิบัติประการที่ 2 กบ บทที่ 8 ข้อ 1 ถึงข้อ 15 พระยะโฮวาจึงได้ตรัสแก่โมเสว่า จงไปหาฟาโรห์บอกว่า พระยะโฮวาได้ตรัสดังนี้ว่า จงปล่อยพลไพร่ของเราให้ไปปรนนิบัติเรา ถ้าท่านไม่ยอมปล่อยเขาไป เราจะให้ฝูงกบขึ้นมาสร้างความเสียหายทั่วตลอดอาณาเขตของท่าน กบนั้นจะเต็มไปทั้งแม่น้ำจะขึ้นมาอยู่ในวัง ในห้องบรรทม และบนแท่นบรรทมของท่าน ในเรือนข้าราชการที่ตัวพลไพร่ ในเตาปิ้งขนม และในอ่างขยำขนมของท่านด้วย ฝูงกบนั้นจะขึ้นมาจับอยู่บนตัวฟาโรห์ บนตัวพลไพร่ และบนตัวข้าราชการทั้งปวง ฝ่ายพระยะโฮวาได้ตรัสแก่โมเสว่า จงบอกแก่อาโรนให้เหยียดมือที่ถือไม้เท้าออก เหนือแม่น้ำ ลำธาร และบึง ให้ฝูงกบขึ้นมาบนดินแดนอียิปต์ อาโรนก็เหยียดมือออกเหนือน้ำทั้งหลายณอียิปต์ ฝูงกบก็ขึ้นมาปกคลุมเต็มดินแดนอียิปต์ พวกนักเวทมนต์คาถาก็ได้กระทำตามคาถาลี้ลับของเขา ให้ฝูงกบขึ้นมาบนดินแดนนั้นได้เหมือนกัน ครั้งนั้นฟาโรห์ทรงเรียกโมเสกับอาโรนมาว่า เจ้าทั้งสองจงวิงวอนขอพระยะโฮวาให้ฝูงกบไปเสียจากเราและพลไพร่ของเรา แล้วเราจะยอมปล่อยพลไพร่นั้นให้ไปถวายสัตวบูชาแด่พระยะโฮวา ฝ่ายโมเสจึงทูลฟาโรห์ว่า สุดแล้วแต่พระทัยของท่านที่จะกำหนดเวลา ให้ข้าพเจ้าวิงวอนเพื่อท่าน เพื่อข้าราชการและพลไพร่ของท่าน ให้กำจัดฝูงกบให้ไปเสียจากท่าน และจากราชสำนักของท่าน ให้อยู่เฉพาะแต่ในแม่น้ำ ฟาโรห์ตรัสตอบว่าพรุ่งนี้ โมเสจึงทูลว่าขอให้เป็นไปตามคำตรัสนั้นเถิด เพื่อท่านจะได้ทรงทราบว่าไม่มีผู้ใดเหมือนพระยะโฮวาพระเจ้าของข้าพเจ้า ฝูงกบนั้นจะสูญหายไปจากท่านและราชสำนักจากข้าราชการและพลไพร่ของท่าน ให้เหลืออยู่เฉพาะแต่ในแม่น้ำ โมเสกับอาโรนก็ไปจากฟาโรห์ แล้วโมเสก็ได้ร้องทูลพระยะโฮวาถึงเรื่องฝูงกบที่พระองค์ได้ส่งให้มาจู่โจมฟาโรห์นั้น ฝ่ายพระยะโฮวาได้ทรงกระทำตามคำของโมเส ฝูงกบเหล่านั้นก็ตายเกลื่อนราชสำนัก เกลื่อนลานบ้านและทุ่งนา เขาก็เก็บซากกบไว้เป็นกองกอง แล้วดินแดนนั้นก็เหม็นคลุ้งไป เมื่อฟาโรห์ทรงทราบว่าความทุกข์ร้อนได้บรรเทาลงแล้ว พระทัยก็กลับแข็งกระด้างไปอีก ไม่ยอมเชื่อฟังโมเสและอาโรน ดังคำที่พระยะโฮวาตรัสไว้แล้วนั้น วงเล็บ 6 ข้อขัดแย้งครั้งที่ 5 ภัยพิบัติประการที่ 3 ริ้น บทที่ 8 ข้อ 16 ถึงข้อ 19 เอ็กโซโดบทที่ 8 ข้อ 19 พระยะโฮวาจึงตรัสแก่โมเสว่า จงบอกอาโรนให้ยื่นไม้เท้าออก ตีผงคลีที่แผ่นดินก็จะกลายเป็นริ้นทั่วดินแดนอียิปต์ แล้วอาโรนได้ยื่นไม้เท้าตีผงคลีที่แผ่นดินตามรับสั่ง ผงคลีที่แผ่นดินทั้งหมดจึงกลายเป็นริ้นตอมตัวมนุษย์และสัตว์ทั้งปวงทั่วดินแดนอียิปต์นั้น ฝ่ายนักเวทมนต์คาถาก็ได้ทำเช่นนั้นตามคาถาลี้ลับของเขาด้วย เพื่อให้เกิดริ้น แต่เขากระทำไม่ได้ ริ้นก็ตอมมนุษย์และสัตว์ทั้งปวง ขณะนั้นพวกนักเวทมนต์คาถาได้ทูลฟาโรห์ว่า นี่เป็นผลแห่งนิ้วพระหัตถ์ของพระเจ้า ฝ่ายฟาโรห์ก็มีพระทัยแข็งกระด้างไปดังที่พระยะโฮวาตรัสไว้แล้วนั้น วงเล็บ 7 ข้อขัดแย้งครั้งที่ 6 ภัยพิบัติประการที่ 4 เหลือบ บทที่ 8 ข้อ 20 ถึงข้อ 32 พระยะโฮวาจึงตรัสแก่โมเสว่า จงลุกขึ้นไปเฝ้ายืนคอยอยู่แต่รุ่งเช้าต่อหน้าฟาโรห์ ฟาโรห์จะมายังแม่น้ำ แล้วจงบอกว่า พระยะโฮวาตรัสดังนี้ว่า จงปล่อยพลไพร่ของเราให้ไปปรนนิบัติเรา ถ้าแม้ไม่ปล่อยพลไพร่ของเราไป เราจะส่งฝูงเหลือบตอมร่างกายของท่าน ตอมข้าราชการและพลไพร่ด้วย ฝูงเหลือบจะเข้าไปในราชสำนักและในเรือนของชนชาติอียิปต์ และตามพื้นดินที่เขาอยู่นั้นจะเต็มไปด้วยฝูงเหลือบ ในเวลานั้นเราจะยกดินแดนโคเซนที่พลไพร่ของเราอาศัยอยู่นั้นออก มิให้ฝูงเหลือบนั้นอยู่ที่นั่น เพื่อท่านจะได้รู้ว่าเราคือยะโฮวาในท่ามกลางดินแดนนั้น เราจะตั้งการไถ่ในระหว่างพลไพร่ของเรากับพลไพร่ของท่าน เครื่องหมายนี้จะบังเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แล้วพระยะโฮวาก็ได้ทรงกระทำดังนั้น เหลือบฝูงใหญ่ยิ่งนักได้เข้าไปในราชวังของฟาโรห์ ในเรือนข้าราชการและทั่วดินแดนอียิปต์ ดินแดนนั้นก็เสื่อมเสียไปเนื่องจากฝูงเหลือบนั้น ฝ่ายฟาโรห์ได้ส่งเรียกโมเสและอาโรนมา รับสั่งว่า จงไปถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าของเจ้าในดินแดนนี้เถิด โมเสจึงทูลว่า ซึ่งจะกระทำดังนั้นหาควรไม่ เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายต้องถวายสัตวบูชาแด่พระยะโฮวาพระเจ้าของพวกข้าพเจ้า ซึ่งชนชาติอียิปต์ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ ถ้าแม้จะถวายสัตวบูชา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจแก่ชนชาติอียิปต์ต่อหน้าเขา เขาคงจะเอาหินขว้างพวกข้าพเจ้ามิใช่หรือ พวกข้าพเจ้าจะเดินทางเข้าไปในป่ากันดารระยะทาง3 วัน และถวายสัตวบูชาแด่พระยะโฮวา พระเจ้าของพวกข้าพเจ้า ตามที่พระองค์ทรงรับสั่งแก่ข้าพเจ้า ฟาโรห์จึงรับสั่งว่า เราจะปล่อยพวกเจ้าไป เพื่อจะได้ถวายสัตวบูชาแด่พระยะโฮวาพระเจ้าของเจ้าในป่ากันดาร แต่ว่าพวกเจ้าอย่าไปให้ไกลนัก จงทูลวิงวอนเพื่อเราด้วย โมเสจึงทูลว่า พอข้าพเจ้าลาไปจากท่าน ข้าพเจ้าจะวิงวอนพระยะโฮวา ขอให้ฝูงเหลือบนั้นไปจากท่าน จากข้าราชการและจากพลพ่ายของท่าน ในวันพรุ่งนี้ แต่ขออย่าทรงทำการเล่ห์เหลี่ยมต่อไป คือไม่ยอมปล่อยพลพ่ายให้ไปถวายสัตวบูชาแด่พระยะโฮวา โมเสจึงลาไปจากฟาโรห์แล้วได้ทูลวิงวอนพระยะโฮวา โมเสทูลวิงวอนอย่างไร พระยะโฮวาก็ได้ทรงโปรดให้เป็นไปอย่างนั้น จึงได้ทรงบันดาลให้ฝูงเหลือบไปเสียจากฟาโรห์ จากข้าราชการและจากพลพ่ายของท่าน มิได้เหลืออยู่สักตัวเดียว แต่ฟาโรห์กลับมีพระทัยแข็งกระด้างในคราวนี้อีก ไม่ยอมปล่อยพลพ่ายนั้นไป